คันโก่งคันโก่ง จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้ได้ปลากระเบน เอาเข้าแล้ว โอ้โหถ่ายมือหนึ่งยกมือหนึ่ง ก่อน โอ้คันโก่งเลยคันแข็งๆยังโก่งขนาดนี้ เอ้ยขึ้นไหม หนักมาก แค่เห็นก็ยังดี ก่อนนี้มันจะขาด อู้ ยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนั่น โอ้ใหญ่นะเนี่ยกระเบนธง กระเบนธงก็คือกระเบนทะเลนี่แหละ นั่น โอ้โหมันไปเกี่ยวหนัง <laughs> เกี่ยวหนังข้างหลังมัน จะปลดยังไงอ่ะ จะดึงให้ขาดเดี๋ยวเบ็ดมันก็ติดตัวมันไปกันเนาะ เหนื่อยเลย <laughs> ดึงอยู่ตั้งนานเพิ่งจะขึ้นนี่ เหนื่อยเลย อ่ะขึ้นมาแล้ว แม่ กระเบนธงไม่ใช่กระเบนราหูนะ ไม่ใช่กระเบนที่อนุรักษ์อันนี้มันเป็นกระเบนทะเล หาง เคยอธิบายไปแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจอันนี้จะให้ดูหางมัน หางจะเป็นเนี่ยเหมือนธงเนี่ย นะ หางจะเป็นเงี้ย นี่เรียกกระเบนธง ตัวมันจะดำถ้าเป็นกระเบนราหูตัวมันจะแดงๆออกน้ำตาล น้ำตาลแดงนั่นแหละ โอเครู้เรื่อง